สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ แมมมอสพี่แมมมอสมากินหมูอยู่นี่เอง โอ้ มาแอบกินหมูอยู่สองคันเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อยโอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย รถแรง นะครับเดี๋ยวรอชมครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เอา นี่เป็นสูตรครับมันต้องเอาลงก่อนแล้วยกอีกรอบครับนี่ สูตรนะ สูตรดีด ยกนี่ เป็นสูตรนะครับเป็นสูตร ถ้ามันได้มุมมันจะดีดตัวมันเองเลยนะครับ อู้ เร่ง ขึ้นเสยอ่ะ นี่เขาไม่เถียดกองกันนะ ไปฝั่งนู้นรถไถดันไม่ทัน เสียหก วิ่งอยู่นี่ได้ตังค์เป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ รับตั๋วตรงนี้ครับ นี่ โรบคอป มันไม่ทันเลยครับนี่ L50 ดันยังไงทัน รถดำตั้ง8คัน วิ่งประมาณกิโลหนึ่งครับ ขาเดียวนะ อ๋อ โอ้น้องมะนาวมาแล้วครับนี่ ตัวแรง <laughs> เจองานปากบ่อก็ชิวๆครับรอบช้านะครับ ไม่ต้องใช้ รอบเยอะนะครับไม่ต้องล่องนะครับวิ่งสบายๆเลยนะ น้ำมันน่าจะไม่ถึงหรอกวันละพันเนี่ยถึงไหม น่าจะวันละพันนะครับไม่น่าเกินวันละพันถ้าเกินวันละพันแสดงว่ากินนะครับ โอ้ระวังเด้อระวัง <laughs> ลูกพี่ รถไถส่วนมากรถไถชนนะรถดำไม่ชนหรอก นะครับ นี่มาดูนะครับไม่จมนะ เอา เอ้ยพ่อ โอ้ ฝั่งนี้แข็งครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะน่าจะแข็งกว่าฝั่งนู้นนะครับ นี่เอา ขอลั่นๆหน่อย ปัง รอ โอ้ดูดีอยู่นะครับ สภาพก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ภาพเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ เอามาแล้วครับรถเสียหกนะครับคันนี้ เสียหกเอามา2 คันหรือเปล่านะครับน่าจะเอามา2 คันนะ นี่คันนี้ 7E ตัวแรงนะครับ ถือว่าดีนะมีงานวิ่งครับหน้าฝน แต่ก็ถ้ารถมีงวดก็พอวิ่งนะครับ แต่รถไม่มีงวดนี่ ถ้าจะสู้ก็กลัวรถพังมากกว่านะครับ ผมนะ เพราะว่ายางเราไม่ดีด้วยเดี๋ยวเก็บยางไว้วิ่ง งานรายวันดีกว่า ว่าจะเปลี่ยนยางใหม่อยู่ครับ2 เส้นนะครับ2 เส้นก็ 7,000 นะครับ2 เส้น แต่วิ่งงี้ก็ ยางก็ไม่จำเป็นต้องใหม่หรอกนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งได้นะครับหรือไม่ก็ยางอัดดอกนะครับ นี่ลั่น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  ยางอัดดอกก็วิ่งได้นะระยะทางไม่ไกลนะครับแล้วก็ ไม่เบรกนะครับ คันนี้จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณ เกือบ4 เมตรนะครับ รับตั๋วตรงนี้เอ๊ะทำไมเขาไม่หากระป๋องใส่ เปิดกระจกรับตั๋วทุกคันเลยสงสัยกลัวไม่ได้ตั๋ว <laughs> กลัวเขาไม่หยอดนะครับ ไม่มีคันไหนใส่กระปุกเลย ครับไปแล้วครับ ถมสระตรงนี้ ประมาณสระประมาณเป็นไร่แล้วนะ ใหญ่อยู่นะครับสระนี้ สูงซะด้วยนะครับ ถ้าถมสระนี่งานจะไม่ค่อยเดินนะครับเพราะว่ามันถมแล้วมันก็ลงไปกับน้ำหมดนะครับ งานมันจะไปช้า นี่เลยครับต้องใช้ดินจำนวนเยอะเลยนะครับถ้าถมสระนี่ แต่ว่าดินหมดเร็วแต่ว่าพื้นที่มันไปช้านะครับ แต่ดินแบบนี้ถมเต็มเร็วนะครับดินเหนียวมันไม่ละลายถ้าดินทรายนะครับถมเต็มช้านะครับ ดินทรายพอถมไปปุ๊บละลายไปกับน้ำเลยนะครับ มาแล้วนี่รถ JCat นะครับ หน้าเงาหน้าเงา เร็วเหมือนกันนะ วันหนึ่งได้อยู่มั้งนี่ 30-40 เที่ยวครับ ได้อยู่นะ ประมาณวันหนึ่ง30 เที่ยวนี่ โอ้ <laughs> ถึงที่ เย็นหอบด้วยฮึบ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  ปัง อ๋อ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ